สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baitoey Kanjana2324Tarot นะคะ ก็มาเจอกับใบเตยวันนี้เช่นเคยนะคะ เพื่อนๆค่ะมาเล่น Pick a Card ในคลิปสั้นๆนะคะ วันนี้มาในหัวข้อนี้นะคะ มีใครแอบหึงแอบหวงเราเงียบๆไหมตอนนี้นะคะ มีใครแอบหึงแอบหวงเราเงียบๆไหมตอนนี้นะคะ ไปดูกัน 1 2 นะคะ1ใบที่ใช่คุณ 1 กองที่ใช่คุณแล้วไปฟังคำทำนายกันนะคะ เลือกมาเลย 1 2 นะคะ <laughs> กองที่ 1 นะคะ มี The Lover อัศวินถ้วย แล้วก็มี Temperance คนคนนี้น่าจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ เขาคนนี้อาจจะอยู่ในราศีธนูหรือธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกก็ได้ แอบหึงแอบหวงคุณเงียบๆนะคะ เงียบจริงๆนะ <laughs> ไม่พูดไม่อะไรเลยนะ แอบมองแล้วก็เงียบนะแบบอาจจะเป็นคนที่ดีลกับคุณคุยกับคุณอยู่ เป็นคนที่คบกับคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ แอบหึงเบาๆนะคะ แอบ มองแรงนะคะ มองแล้วก็ เจ็บใจเบาๆนะคะ ว่าเอ้ยน่าจะมีคนเข้าหาเราเยอะนะอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะถามว่ามีใครแอบหึงแอบหวงเราเงียบๆไหมมีนะ คนคนนี้เป็นคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ๆคุณแน่นอนคนนี้นะคะ มาดูเด็ก2กอง2 The Sun นะคะ The Devil แล้วก็มี Six of Cups นะคะ คนที่แอบหึงแอบหวงคุณเงียบๆเนี่ย แอบหึงเบาๆ เป็นคนในอดีตของคุณนะ เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะคะ อาจจะเป็นคนที่ เป็นรักที่เป็นความลับ อาจจะเป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยสถานะความสัมพันธ์ เขาอาจจะอยู่ในราศีเมถุนนะคะ หรือมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ อาจจะอายุอ่อนกว่าคุณก็ได้ เป็นคนที่คุณเคยคบ เคยพูด เคยดิว เคยติดต่อสื่อสาร เคยมีปฏิสัมพันธ์กับเขาก็ได้ เป็นคนเก่าๆ เป็นคนที่อาจจะยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ คนคนนี้แอบหึง หึงแรงด้วยนะ เด็ก2กอง2หึงแรงห่วงแรงมากๆคนนี้นะ คาดการว่าเดี๋ยวน่าจะแสดงตัวในเร็วๆนี้นะคะ อดทนไม่ได้ ทนไม่ไหวนะ ความหึงความหวงมันรุนแรงเกินเบอร์10ต้องว่าอย่างนี้นะคะ ก็เป็นคนที่คุณก็รู้ว่าใคร อาจจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้นะ ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาเล่น Pick a Card ในวันนี้คลิปสั้นๆนะคะ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆ แล้วก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะ ขอให้มีแต่กัลยาณมิตร แล้วก็คนดีๆนะคะ เข้ามามอบความรักแล้วก็ให้ชีวิตคุณมีแต่ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย